สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุภูสุพนครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเตยเสด็จครับมาพบพ่อครับช่องอาจารย์โอเต้ยเสด็จลำเพลิน Official ครับผมมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง มาอัปเดตสถานการณ์ภายในองค์กรครับว่าเพิ่นอัปเดตการก่อสร้างไปฮอดไสแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเลยครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับหน้างานจุดแรกครับ ห้องพักแดนเซอร์ครับ พอลมอยู่บ่ เฮ็ดหยัง อยู่ไสอยู่ไส เจ้เอาโอเคแล้วจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับผม ว่าฮอดไสแล้ว
ครับคุณทนายอยู่ครับ
โอ้สวัสดีคร
ครัับ
บ โอ้เร็วอยู่ตัวนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วล็อกที่สามแล้ว
ครับ
ล็อกหนึ่งล็อกสองเรียบร้อยแล้ว ถือว่าไปไวอยู่แล้วพอเนาะ
ครับโอเคอยู่ครับมือละล็อก
มือละล็อกมือละล็อก
อีกที่มือแล้วครับครับ
ประมาณสี่มือเนาะ
ครับเพราะว่ามืออื่นก็จะจับเสียมเสาสาบเก็บออกไปเลย
อืม ฉาบแล้วสเต็ปต่อไปเฮ็ดได้ต่อป่ะ
สาบแล้วก็ดีปูกระเบื้องครับท่าสี
ปูกระเบื้องมันปะ ปูเบื้องทาสีอ๋อแล้วก็ปิดด้านบนเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้อง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เห็นความสำเร็จแล้ว แล้วก็ได้อยู่
ครับ เดี๋ยวก็ได้อยู่ บ่โดน
อืม
จะนั่งได้ปะครับมื้อนี้
มื้อนี้ว่างครับมื้อนี้ว่างก็เลยว่าทายความคืบหน้าของในองค์กรเฮานี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นก็ถามมาเนาะว่าฮอดไสแล้วให้อาจารย์โอทายให้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น ครับมื้อนี้ว่าง
ไกลแล้วครับไกลแล้ว
มีงานอีกเทื่อวันที่สิบแปดครับ
ว่า
ครับ
เรียนได้ครับที่แปด
สิบแปดถ้าจำบ่ผิดน่าจะอยู่บลบือครับ
โอ้เดี๋ยวเข้า
บลบือหรือว่า แม่นบ่วะ หรือชัยภูมิวะ ผมจำบ่ได้เพราะเหลือมันเหลือสองงานนะเดือนนี้ เดี๋ยวละ บ่หม่องใดกับหม่องนึงนี่ละ <laughs> ผมก็ลืมเหมือนกัน ครับผมเอาไปเฮ็ดงานเด้อเดี๋ยวพาเพิ่นพาพี่พาน้องไปเบิ่งหม่องอื่นกัน
ครับครับ ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาถึงสถานีต่อไปครับผม ห้องพักอาจารย์นักดนตรีลำ เพลินลำแพนเต้ยเสดิร์ดหน่วยหนึ่งหน่วยสองครับผม เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่า อัปเดตว่าฮอดไสแล้วครับผม ไปกันเลยครับ ภายใน ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วใส่ประตู ประตูหน้า ประตูด้านหน้าใส่เรียบร้อยแล้วครับ อืม นี่ครับมีกุญแจเรียบร้อยแล้ว ประตูหลังยังไม่ทันได้ใส่ป่ะประตูหลังยังไม่ทันใส่นะครับยังไม่ทันได้เรียบร้อยประตูห้องน้ำเรียบร้อยแล้วเหลือตั้งเหลือใส่โถ ครับปูกระเบื้องทาสียังเรียบร้อยแล้วเหลือใส่โคมไฟ นี่ครับ โอ้สวยงามสวยงามพี่น้อง น่าอยู่น่าอยู่ผู้ใดอยู่ ผมว่าร่มเย็นครับร่มเย็นอยู่เย็นเป็นสุข ผู้ใดได้อยู่นะแต่ว่าสีขาวพอสมควร อยู่ก็ต้องรักษาความสะอาดช่วยกันแน่จังหน่อย ครับผมสำหรับทีมงานผู้อยู่ครับผมประมาณนี้ครับสำหรับห้องพักลำอาจารย์นักดนตรีลำเพลินลำแพนเต้ยเสด็จครับผม ทีมงานสั่งก็กำลังเล็งมือ ไปเรื่อยๆครับ สวยงามครับสวยงาม ตอนนี้สถานีต่อไปครับ นี่ครับออฟฟิศใหม่บอสโจอาคารอเนกประสงค์ห้องซ้อมลำห้องพัก เอ้ยห้องซ้อมลำห้องซ้อมดนตรี อาคาร นี่ครับ ผู้รับเหมาก็กำลังเร่งมือ กำลังทำงานกันอย่างเข้มแข็งขันแข็งครับผม นี่ครับ ขึ้นบล็อกไว้น้อยกับเทข้าน ครับสำหรับอัปเดต อาคารสำนักงานของบอสโจครับผม ประมาณนี้ ผู้รับเหมากำลังเขาแบบอยู่ครับเขาแบบเพื่อที่เทข้าน สถานีต่อไปครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้ แท่งไอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดแท่งน้ำบาดาลครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเลยครับ นะครับ ด้านข้าง
ให้มาอย่างนั้น
ด้านข้าง นี่ครับ ฐานเพิ่นเทไว้แล้วก็ รอปูนแห้งครับ ยังเฮ็ดต่อบ่ได้เพราะว่าเพิ่นเพิ่งมาเทไว้อยู่ด้านข้างครับ ข้างๆบ้าน มีฐานสี่ฐาน เห็นเพิ่นมาเทไว้วังเช้านี่ครับวังใดๆนี่แหละ น่าจะรอปูนแห้งมื้อจั่งสิได้เฮ็ดมาเฮ็ดต่อมั้ง อันนี้เป็นฐานน้ำบาดาลครับ แท่งแท่งน้ำบาดาล เฮ็ดฐานขึ้นสูงประมาณห้าเมตรครับ เป็นเสาเหล็กโครงเหล็กขึ้นไป แล้วก็มีถังพลาสติกตั้ง ส่วนของ ท่อน้ำบาดาลที่เพิ่นเจาะไว้ก็อยู่ทางพู้นครับ พู้นเห็นอยู่บ่ได้ผมบ่ได้ข้ามกำแพงไป ครับประมาณนี้ครับสำหรับ ตรงนี้ นี่ครับ เดี๋ยวฮอด ถ้าผู้รับเหมาเฮ็ดฮอดไสแล้ว ผมสิอัปเดตแต่ละมื้อให้พี่น้องได้ รับชมกันนะครับเนาะ นี่แหละ เดี๋ยวผมปีนลงนิดหน่อย
เกี่ยวด้วยน่ะ
ครับ <laughs> สำหรับพื้นที่นี่อะอนาคตครับเดี๋ยวเพิ่นสิพัฒนาไปต่อเรื่อยๆครับเดี๋ยวสิเฮ็ดอิหยังก็จั่งมาลุ้นกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยัง ทางพื้นที่โล่งๆด้านนี้ครับ ด้านข้างบ้านเรานี่ ครับอันนี้ครับ อืมไอ้วันสวัสดีครับเฮ็ดหยังน้อ
<laughs>
เฮ็ดหยัง
นางเล่นนี่เป็นมะขาสิทอดใส่ไข่
เด็ดผักขาติ โอ้ทอดใส่ไข่ติเมนูเที่ยง
<laughs> เมนูเรียง
อ๋อ
ทอด
อ่ะ
มะขาใส่ไข
เดี๋ยวมันปิดคลิปให้แหน่พาพี่พาน้องมาเบิ่งเรียบร้อยแล้ว
่ตำส้มบักหุ่ง
แต่ละสถานี
โอ้
ฝากให้นะฝากให้นะช่องอาจารย์โอนะ
<laughs> โอ้ยสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนค่ะฝากซองน้องไว้เด้ออาจารย์โอนะคะแม่บ้านวัน <laughs> ให้อันซอยดันดันดันให้ได้
ครับ ครับ
แสนไวๆเด้อ
โอ้ยหลักแสนคือพี่คือน้องเขาคือเอฟไอยูทูบเบอร์รุ่นพี่เนาะ
ค่ะ ก็บ่มีหยังหลายดอกก็มันบ่ฮู้สิเว้าหยัง
ครับ
ปิดคลิปให้เด้อเท่านี้ล่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
รถแห่ก็มีหมอลำก็มีนักร้องก็ดี มหกรรมความม่วนยุคนี้ใครว่าต้องมีสาวน้อย ออนไลน์มาชมซื้อบัตรติดลมบ่น้อยมวนซืนไปกับสาวน้อย ทั่วทุกซอยนั้นต้อง หา เฮ